Z T V.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีครับกับด้านหลังนี้เลยฮะเป็นอุโบสถสีน้ำเงินสวยงามมากๆครับอยู่ที่วัดปากน้ำแขมหนูนั่นเองครับน่าสนใจยังไงครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบไหนไปดูกันเลยครับ ต้องบอกแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับว่าวัดปากน้ำแขมหนูแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่น่าสนใจในการถ่ายรูปครับและจุดเด่นของโบสถ์สีน้ำเงินนี่สังเกตดูนะครับมีสีขาวกับน้ำเงินเท่านั้นถ้ามองใกล้ๆลักษณะอย่างนี้นะฮะจะเห็นคล้ายๆลายคลามประมาณนั้นครับ คุณผู้ชมฮะประวัติของโบสถ์นี้นะครับเดิมทีเนี่ยก็เป็นโบสถ์เก่านี่แหละครับแต่เขาก็เอามาบูรณะทำใหม่นะครับโจทย์มีอยู่ว่าที่นี่ใกล้ทะเลลมทะเลเข้ามาเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะทำยังไงให้โบสถ์นี้สวยงามยาวๆไปเลยเขาก็ใช้วิธีการสร้างเป็นปูนแล้วก็ฉาบปิดด้วยเซรามิกนั่นเองฮะเคลือบไว้อีกทีหนึ่งเป็นโทนขาวน้ำเงินเพื่อความคงทนแข็งแรงครับ ทางขึ้นด้านบนครับเป็นปูนปั้นพญานาคห้าเศียรขนาดใหญ่นะครับลำตัวทอดยาวเลื้อยไปด้านบนอันนี้สวยงามมากๆเข้าไปดูข้างบนฮะ พอเข้ามาด้านในนะจะสังเกตเห็นทั้งบานประตูแล้วก็หน้าต่างเขาจะตัดออกเป็นสีดำเข้มแล้วก็จะเป็นลวดลายไทยเนี่ยที่สวยงามมากๆรายละเอียดนี่เยอะจริงๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สวยงามจริงๆครับ ด้านในโบสถ์นะครับร่มรื่นสวยงามครับและด้านหลังคือพระประธานเป็นองค์จำลองพระพุทธชินราชดูแล้วสง่างามมากๆครับสังเกตนะฮะบริเวณผนังทั้งหมดเลยนะครับเป็นภาพงานเขียนที่เกี่ยวกับพุทธประวัตินะฮะเขาเขียนได้สวยจริงๆครับลงสีต่างๆรายละเอียดต่างๆนั้นเนี่ยโอ้โหดูแล้วแบบน่าสนใจมากครับยังไงมาแล้วเดี๋ยวขอกราบไหว้นิดหนึ่งฮะ นอกจากมาชมโบสถ์สวยๆแล้วนะครับได้เห็นความอลังการของโบสถ์แล้วใครที่ชอบถ่ายรูปครับเขาบอกมุมนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับเป็นตีบยาวๆไปตรงนี้นะครับถ่ายภาพสวยมากด้วยครับเป็นชัดลึกชัดตื้นอะไรประมาณนั้นครับก็ลองหามุมกันดูนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยววัดที่นี่นะครับ จะทำให้คุณผู้ชมเปลี่ยนความคิดในการเที่ยววัดกลับกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับ นอกจากทะเลที่สวยงามในจังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับ ที่นี่ก็น่าสนใจแล้วก็สวยงามไม่แพ้กันครับ นี่แหละฮะอุโบสถสีน้ำเงินนะครับ ถ้ามีเวลาก็ลองแวะมาถ่ายรูปแวะมาเที่ยวกันดูนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก